Talk to your fans and sign autographs เพื่อนๆจะต้องไปคุยกับแฟนๆ แล้วก็แจกลายเซ็นนะคะ จะเป็น เอ็น พี ซี ที่ทำได้เนี่ยมีทั้งหมด สี่ ตัว แต่ว่าเราก็ไปแค่ สอง นะคะ ไปตัวที่เพื่อนๆสะดวก แล้วก็สามารถไปคนละตากันได้ค่ะ ตัวแรกของไซก็มาเป็นพิวลี่นะคะ คือไซไม่ได้เรียกหรอกว่าจะมาตัวไหน แต่ว่าพอดีพิวลี่มันใกล้สุดตามระยะ Battle Bus นะคะ เราจะขอทองก่อนก็ได้นะ แล้วก็ค่อยขอลายเซ็น เอ้ย เราค่อยแจกลายเซ็นค่ะ ตัวที่สองก็เป็นโจซี่นะคะ มีแจกของเหมือนเดิมค่ะ เท่านี้ก็จะผ่าน quest นะคะ แค่ไปคุยกับ เอ็น พี ซี เลือกหัวข้อให้ถูก สอง ตัวเท่านั้น